กินบุษราโอ้
น้องอย่าทำให้หล่นนะ
หล่น
ปลาดุกปลาช่อนไปไหนหมดแล้ว
ปลาดุกปลาช่อนมีปลาช่อนมีปลาดุกก็มี แต่ปลานิลก็เอาก็หมดแล้ว
นั่นอะไรวะ
ไอ้พวกที่พุ่มมันเนี่ยก็บอกเอาไปเลี้ยงวะ เอาไปกินมั่ง
นกยังไม่ทันมาเลยอะ ไหนลองเดินไกลๆ ดิ
ตัวนั้นหนูให้เป็นโล โอ้ ตัวเดียว
โอ้ย นกไม่มีสักตัวนะ เมื่อก่อนนกเยอะ เดี๋ยวไปให้ไก่ที่บ้าน เออ นกไม่มีแล้ว
เดี๋ยวนั่นน่ะ สองตัว
ไม่ มันมีนกพิราบเยอะ
แล้วปลานี่ก็กินได้ใช่ไหม
กินได้ ปลานี่นะมันก็มา
มัน
น้อยอ่ะ ตอนนั้นที่ไปให้ตรงสงขลานั้นก็เลยขึ้นแบบ
เอ๊ะ
เฮ้ย นั่นน่ะ นั่นน่ะ ป้าติ๋ม เฮ้ย ป้าหนิง เมื่อกี้ปลาอะไร ปลาดุกหรือปลาช่อนนะที่มีหนวด ปลาดุก เมื่อกี้
มาแล้ว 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 เอาไปให้ตรงนู้น ไปตรงนู้น นั่น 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 โอ้ ที่ป้าหนิงนู่น ที่ป้าหนิงนู่น เอาข้าวที่ป้าหนิงนู่นให้นกกัน
ปลาเพี้ยนก็เยอะ ปีนั้นได้ปลาเพี้ยน ปลาเพี้ยนนะ เพี้ยนเยอะ
กินหมด เดี๋ยวมันก็มา มาแล้ว มาแล้ว
นี่ว่างในแถวนี้นกกี่ปีได้นะ เขาเลี้ยงนะ เราเลี้ยงปี 3 เดือนได้ขายเดียว